กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ปรเมศ จินารวมไทยสร้างชาติสุราษฎร์ธานีนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางผู้สอบบัญชีและก็รายงานการเงินกองทุนพัฒนาน้ำบาดาลนะสืบเนื่องจากว่า ในส่วนของวัตถุประสงค์นะครับหลักๆแล้วก็คงจะเน้นในเรื่องของการศึกษาวิจัยพัฒนาการสร้างความตระหนักนะครับแต่ที่เป็นไปได้ที่ชาวบ้านต้องการนะครับก็อยากจะได้ในสิ่งที่ชาวบ้านเขาจับต้องได้เป็นรูปธรรมนะเพราะฉะนั้นก็อยากจะ ฝากข้อเสนอแนะไป สองสามประเด็นนะแล้วก็อยากจะให้ท่านประสานกับทางกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะเพื่อที่จะทำให้ชาวบ้านได้ประโยชน์อย่างแท้จริงนะข้อแรกก็เป็นเรื่องของการทำงานแบบเชิงรุกนะถ้าเป็นไปได้ท่านก็คงไปดูข้อมูลนะครับไปดูข้อมูลจากศูนย์ดำรงธรรมหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับความขาดแคลนของ แหล่งน้ำนะครับที่ องค์การบริหารส่วนตำบลหรือว่าเทศบาลนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมมีอยู่แห่งหนึ่งนะก็คือในส่วนของเทศบาลตำบลบ้านเสด็จอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะเขาเป็น พื้นที่ที่ไม่มีแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับพอช่วงหน้าแล้งชาวบ้านก็จะต้องซื้อน้ำที่เป็นรถกระบะนะครับแล้วก็มีค่าใช้จ่ายเยอะจุดที่สองนะปัจจุบันในส่วนของภาคใต้นะสุราษฎร์ธานีชุมพรนครศรีธรรมราชก็จะมี การทำพืชเศรษฐกิจตัวใหม่นะนั่นก็คือในเรื่องของแปลงใหญ่ทุเรียนนะถ้าเป็นไปได้เราอยากจะให้จับต้องตรงนี้ได้ก็สามารถจะไปช่วยเหลือเขาตรงนั้นได้นะครับส่วนที่สามนะครับสิ่งสำคัญนะเมื่อมีการดึงน้ำบาดาลมาใช้เยอะนะครับเราก็คงจะต้องมีการเติมน้ำบาดาลนะครับลงไปในแหล่งน้ำใต้ดินซึ่งจากการศึกษาหลายๆแห่งนะก็พบว่าเรามีแนวคิดระบบ ธนาคารน้ำใต้ดินนะถ้าเป็นไปได้ก็เอาผลการศึกษาวิจัยแล้วนะครับเอามาใช้ ไปเติมน้ำใต้ดินนะครับให้กับแหล่งน้ำบาดาลเพื่อจะได้เกิดความต่อเนื่องไม่ขาดแคลนนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่อยากจะเสนอแนะเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ส่วนที่อยากจะหารือเพิ่มเติมในเรื่องของระบบรายงานนะเนื่องจากว่าผมดูแล้วค่าใช้สอยนะครับค่าใช้สอยเพิ่มขึ้นจากสิบสองล้านบาทมาเป็นแปดร้อยสิบล้านบาทครับแต่ว่าดูระบบรายงานข้อมูลแล้วเป็นเรื่องเรื่องของการ ใช้จ่ายในการผลักเงินเป็นรายได้แผ่นดินนะอาจจะต้องแยกหมวดนะเพื่อไม่ให้ชาวบ้านสับสนครับเชิญท่าน ขอนำเรียนท่านประธานเชิญท่านวิชัยต่อครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมวิชัยสุขสวัสดิ์ นะครับพรรครวมไทยสร้างชาติ จังหวัดชุมพร ผมได้เห็นรายงานนะครับจากที่รายงานมาของ กองทุนพัฒนาน้ำบาดาลก็ดีใจนะครับที่มีหน่วยงานที่ใช้ เงินไป อบรมและก็ทำวิจัยเพื่อให้เกิดแนวคิดและก็ให้เปิดแนวทางในการพัฒนานะครับไปสู่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลให้มากขึ้นนะครับในส่วนนี้นะครับผมเองต่อจากท่านปรเมศนะครับผมก็อยากนำเรียนถึง ท่าน ที่มาชี้แจงนะครับแล้วก็ฝากถึงกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนิดหนึ่งนะครับว่าตอนนี้นะครับหลายองค์กรนะครับโดยเฉพาะนะครับอุตุนิยมวิทยาของโลกเตือนเรื่องแนวนิโยนะครับในเรื่องของปรากฏการณ์ใหม่ๆตั้งแต่ปีหกสิบหกนะครับแล้วก็สืบเนื่องไปถึงปีหกเจ็ดเพราะงั้นแล้วสิ่งที่จะทำให้พี่น้องประชาชนได้สบายใจก็คือในเรื่องของกรมน้ำบาดาลเพราะน้ำผิวดินณปัจจุบันนี้นะครับไม่มีที่จะหล่อเลี้ยงและอุปโภคบริโภคให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะพี่น้องในเขตของพี่น้องในด้านการเกษตรในเขตพื้นที่ของผมเองก็คือเขตจังหวัดชุมพรอำเภอเมืองกับอำเภออาสวีนะครับได้เดือดร้อนในเรื่องของนะครับในการใช้น้ำนะครับในเรื่องของสวนทุเรียนในเรื่องของการเกษตรเป็นอย่างมากนะครับเจาะน้ำบาดาลก็มีปัญหาเกี่ยวเนื่องกับการในเรื่องกฎหมายซ้ำซ้อนนะครับของ กระทรวงพัฒนากระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างสูงเพราะงั้นแล้วผมนำเรียนกับท่านประธานฝากถึง ผู้ตรวจการนิดหนึ่งว่าช่วยส่งเสริมให้กรมทรัพยากรน้ำบาดาลนั้นออกไปทำงานกัน ในเชิงลึกและก็เชิงรุกนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะเหมือนกับตำบลครนตำบลทุ่งระยะนะครับตำบลนาสักนะครับแล้วก็ตำบล อีกหลายๆตำบลที่ยังไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับผมบอกท่านได้เลยว่าเราเดือดร้อนในเรื่องของน้ำในเรื่องการพัฒนาในสวนทุเรียนสวนผลไม้ต่างๆนะครับ ทำให้สวนทุเรียนนั้นยืนต้นตายเป็นอย่างมากเพราะงั้นแล้วนะครับขอให้เปิดโอกาสและท่านลองไป ใช้ น้ำบาดาลเพื่อการเกษตร นะครับผมไม่เคยเห็นนะครับไม่เคยเห็นว่ากรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยนะครับลงในพื้นที่จังหวัดชุมพรเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับวันนี้ผมได้ฝากทางกองทุนพัฒนาน้ำบาดาลนะครับท่านอาจจะไปศึกษาแล้วครับที่จังหวัดชุมพรนะครับแต่ก็ยังไม่ได้เห็นในเรื่องของการพัฒนาโดยการชัดเจนในเรื่องของกรมน้ำบาดาลนะครับอยากเห็นหอถังใหญ่ๆนะครับหอถังสูงๆเพื่อพัฒนาให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรนะครับเพื่อที่จะนะครับแก้ไขปัญหาให้เขาในในช่วงภัยแล้งนะครับประกอบการในนิโยเนี่ยฮะที่ผ่านมาปีปีหกสิบหกเนี่ยนะครับแล้งมาถึงหกเดือนนะครับถึงหกเดือนทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยขาดแคลนแล้วก็พี่น้องที่ใช้น้ำอุปโภคนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของนะครับประปาส่วนภูมิภาคนะครับในเขตอำเภอสวีในเขตเทศบาลเนี่ยครับขาดขาดแคลนมีน้ำเค็มหนุนขึ้นมาต้องการแก้ไขปัญหาก็คือต้องใช้กรมน้ำบาดาลอย่างเดียวนะครับผมเองก็ผมกราบขอบพระคุณท่านประธานนะครับที่เห็นความเดือดร้อนของพวกเรานะครับที่แบ่งเวลาให้พวกผมนะครับขอบคุณมากครับ